หงส์มีจ๊ากเลยนะไบรตันตั้งค่าตัวแม็ค อัลลิสเตอร์สุดโหดเลยนะ ไปค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้ว ซี อี โอ ไบรตันแย้มเรื่องการเซ็นฟรีของมิลเนอร์ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ Liverpool ต้องหาตัวแทนเฟอร์จิล ฟานไดค์ในครั้งนี้ คลาสสิกจริงๆ Liverpool เปิดตัวชุดเหย้าสไตล์ย้อนยุคในครั้งนี้นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทำเอาแฟนๆของแดน Liverpool ต้องลุ้นกันอีกครั้งนะฮะ เมื่อทางไบรตันจะยอมปล่อยอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก ออกจากทีมก็ต่อเมื่อได้ค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไปเท่านั้นสำหรับทางแม็ค อัลลิสเตอร์นั้นถือเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพลำดับต้นๆของ Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อจะมาแทนที่เจมิลเนอร์ที่หมดสัญญา และก็จะสลับย้ายไปอยู่กับทางไบรตันหลังจบฤดูกาลนี้ และแม้ว่าแมนยูจะเป็นอีกทีมที่สนใจแม็ค อัลลิสเตอร์ แต่ Liverpool จริงจังมากกว่า และนักเตะเองก็สนใจที่จะย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์มากกว่าในครั้งนี้ทางนี้ทางแม็ค อัลลิสเตอร์เพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่ไปกับทางไบรตันจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า บวกออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ และไบรตันก็ไม่ได้มีความเดือดร้อนทางการเงิน จนต้องรีบปล่อยแข้งรายนี้ออกไป ดังนั้นเส้นทางเดียวทางเดียวที่ Liverpool จะได้ตัวแม็ค อัลลิสเตอร์ ก็คือการจ่ายเงิน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไปเท่านั้นในเวลานี้ พอล บาร์เบอร์ ซี อี โอ ของทางไบรตันแย้มความสนใจในการดึงตัวมิลเนอร์กองกลางจอมเก๋ามาจากทาง Liverpool หลังจากฤดูกาลนี้ท่ามกลางข่าวลือว่ามิลเนอร์เนี่ยได้ตกลงล่วงหน้าที่จะย้ายไปที่ไบรตันหลังหมดสัญญาแล้ว โดยมิลเนอร์ในวัย สามสิบเจ็ด ปีจะหมดสัญญากับ Liverpool ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งแม้เจเกนคอฟจะอยากจับเขาต่อสัญญาไปอีกปี แต่ดูเหมือนมิลเนอร์จะมีจุดหมายปลายทางใหม่ในการย้ายไปเล่นที่ไบรตัน และมีข่าวลือมากมายในวงการนี้หรือไม่ไม่จริงในครั้งนี้ ซึ่งบาร์เบอร์กล่าวกับนักข่าวหลังจากเกมที่ไบรตันชนะแมนยูเป็นต่อศูนย์ณเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่พวกแรกเนี่ยเราก็มองเห็นหานักเตะที่มีประโยชน์และก็คุณภาพมาเสริมทีมอยู่เสมอนั่นแหละครับ และที่เห็นชัดเจนว่ามีรายชื่อ หนึ่งถึงสอง คนอยู่ตรงนั้นที่เข้าได้กับค่าใช้จ่ายของเราอย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะในครั้งนี้ ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของ Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากการเดินหน้าเก็บชัยชนะมา ห้า เกมติดต่อกันนั้น เมื่อมองไปที่ผลการแข่งขันของแดง Liverpool ยังคงมีปัญหาเกมรับจากการที่เก็บคลีนชีทได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น คือนัดล่าสุดที่เปิดแอนฟิลด์เชือดฟูแล่มไปต่อศูนย์โดยการเสียประตูเป็นว่าเล่นของ Liverpool ประเดิมหลังเกมเกิดจากการที่ทางเจเกนคอฟกุนซือชาวเยอรมันเปลี่ยนแท็กติกมาเล่นแนวรับสามคน ส่วนอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือฟอร์มการเล่นที่ถดถอยของเฟอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฮอลแลนด์ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าผลกระทบของเฟอร์ได หลังย้ายมาจากทางเซาท์แฮมป์ตันมาเล่นกับทาง Liverpool ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด มีอย่างมหาศาล โดยกองหลังชาวดัชเนี่ยกลายเป็นคีย์แมนที่ทำให้หงส์แดง Liverpool คว้าแชมป์รายการสำคัญอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็พรีเมียร์ลีกขณะเดียวกันในปี สองพันสิบเก้า ฟันไดยังได้รับคะแนนโหวตให้เป็นอันดับที่สองในการคว้ารางวัลบัลลงดอร์รองจาก Lionel Messi เพียงคนเดียวเท่านั้น นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีชื่ออยู่ในทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ มากถึง สาม จากทั้งหมด สี่ ฤดูกาลที่ผ่านมา ยกเว้นเพียงแค่ซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า อย่างไรก็ตามหลังจากทาง Liverpool พยายามจะคว้า สี่ แชมป์อย่างหนักหนาสาหัสเมื่อฤดูกาลที่แล้ว บวกกับนักเตะหลายรายในทีมที่อายุมากขึ้น รวมไปถึงฟันไดในวัย สามสิบเอ็ด ปี ทีมของครอปเองก็ไม่สามารถเล่นฟุตบอลด้วยความเข้มข้นได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ในช่วงซีซั่นนี้ปัญหาที่ชัดเจนของ Liverpool เริ่มต้นมาจากเกมรุก และกองกลางเองก็ซึ่งไม่สามารถจะไล่เพรสชิ่งคู่แข่งได้แบบมีประสิทธิภาพเหมือนกับที่ผ่านมา แล้วมันก็ส่งผลเสียมาถึงเกมรับที่มีฟันไดซึ่งมีสภาพร่างกายอ่อนล้าคอยบัญชาการเกมหลายเกมที่ผ่านมาบรรดาคู่แข่งของ Liverpool พยายามจะเปิดเผยจุดอ่อนของหงส์แดงมาโดยตลอดนะ ซึ่งจุดสำคัญอยู่ตรงที่พื้นที่ระหว่างมิดฟิลด์และก็แผงแบ็กโฟร์ที่มีช่องว่างมากมาย ซึ่งทำทีมของครอปโดนยิงประตูอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ โดยในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาครอปตัดสินใจแก้ปัญหาฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวาของ Liverpool ด้วยการปรับแท็กติกให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ขยับขึ้นมาเล่นในแผงมิดฟิลด์เพื่อจะรับบทบาทเป็น Inverted Fullback และก็ปรับมาใช้แนวรับ สาม คนประกอบไปด้วยฟันไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้ และก็แอนดรูโรเบอร์สัน ผลงานของ Liverpool ดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่มันก็สวนทางกับฟอร์มส่วนตัวของฟันไดค์ที่ดูจะมีปัญหากับระบบใหม่ โดยแนวรับวัย สิบเอ็ด ปีรายนี้ดูเชื่องช้า ตัดสินใจผิดพลาด และมักจะปล่อยให้คู่แข่งเลี้ยงผ่านไปได้ง่ายๆในครั้งนี้ แม้แต่ทีมระดับล่างอย่างทางบอร์นมัธ เบรนท์ฟอร์ด และก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็สามารถทำให้ฟันไดเจอปัญหาได้เสมอ ซึ่งอดีตกองหลังเซาท์แฮมป์ตันก็ยอมรับนะว่าตนเองในอยู่ในช่วงฟอร์มตก และก็สภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หลังการทำศึกหมักมาตลอดทั้งกับสโมสร และก็ทีมชาติในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง โดยฟันไดซึ่งลงเล่นให้กับทาง Liverpool ไปมากถึง ห้าสิบเอ็ด เกม เมื่อปีที่แล้วให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาว่า หลังกลับมาจากอาการบาดเจ็บที่เข่า ผมลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกทั้งหมดทุกนัด เพราะผมต้องช่วยทีมอยู่เสมอ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือผมลงเล่นมากจนเกินไป ผมอาจจะเคยคิดก่อนฟุตบอลโลกนะว่าควรจะพักสักหน่อย เพื่อจะให้ตนเองพร้อม แต่ผมก็ไม่ได้ทำอย่างที่คิดเลย ผมคิดว่าการไปเล่นฟุตบอลโลกแล้วก็พักเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ จากนั้นกลับมาลงสนาม ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องมากมายสักเท่าไหร่นัก โดยประการหลังชาวดัชกำลังจะอายุครบ สามสิบสอง ปี ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ และอาจจะเป็นไปได้นะว่าเจ้าตัวใกล้จะผ่านจุดสูงสุดของตนเองไปแล้ว ซึ่งมันเป็นช่องโหว่ที่ Liverpool ควรจะมองหากองหลังตัวกลางคนใหม่ ที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันกับทางฟันไดเข้ามาทดแทนต่อไปในครั้งนี้ Liverpool เปิดตัวชุดเหย้าแบบใหม่ที่จะใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว วันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม โดยพื้นเป็นสีแดงเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนมาใช้สีขาวบริเวณคอและก็แขนเสื้อ โดยชุดแข่งของหงส์แดงยังคงออกแบบโดย ไนกี้ แบรนด์กีฬาชื่อดัง และก็มี Standard Chartered เป็นสปอนเซอร์คาดอกเสื้อ โดยโลโก้เป็นสีขาวเหมือนเดิม และก็มีแข้งดังดังทั้ง Mohamed Salah เฟอร์จิล ฟันได ดาวิน ดูเจส ลุยดิอาส โคดี้ กักโป และก็เทนเลสเตอร์ อาโน รับบทเป็นนายแบบ โดยเสื้อแข่งใหม่ของ Liverpool ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดสามถึงเจ็ดสี่ สมัยที่บินแซงคีกุมบังเหียน หงแดงเป็นปีสุดท้าย ซึ่งชุดนั้นมีนักเตะอย่างเอียน คาร์กัน เควิน คีแกน และก็เบรคีแมน เป็นต้น และที่ด้านหลังของเสื้อมีสัญลักษณ์ เก้าสิบเจ็ด ล้อมรอบด้วยเปลวไฟนิรันดร์ที่ท้ายทอย เพื่อเป็นเกียรติและก็ระลึกถึงผู้เสียชีวิตจากทางโศกนาฏกรรมที่ฮิลโบโรเมื่อเดือนเมษายนปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ฐานี Liverpool เปิดให้แฟนบอลนะฮะจับจองชุดเหย้าใหม่ทาง online store อย่างเป็นทางการของสโมสรแล้ว และจะประเดิมใส่ครั้งแรกในเกมเหย้านัดสุดท้ายของซีซั่นที่จะพบกับทางแอสตันวิลล่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวแวดวงลูกหนังระดับ tier one ยืนยันแล้วนะว่าไบรตันเตรียมที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเจมิเนอร์กองกลางสารพัดประโยชน์ของ Liverpool คู่แข่งร่วมลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากการเจรจาลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยโดยมิลเนอร์จะหมดสัญญากับหงแดงหลังจบฤดูกาลนี้และไม่มีท่าทีได้รับสัญญาฉบับใหม่ทำให้ดาวเตะวัยสามสิบเจ็ดปีรายนี้ต้องปิดฉากช่วงเวลา แปด ปีที่แอนฟิลด์หลังย้ายมาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี สองพันสิบห้า ก่อนที่ทางไบรตันจะมาให้ความสนใจและสุดท้ายก็สามารถดึงเข้าสู่ถิ่น เอเม็กซ์ สเตเดียมได้สำเร็จโดยโรมาโน่ได้ทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์สื่อสังคมออนไลน์เมื่อวันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคมมาว่าไบรตันเตรียมที่จะเซ็นสัญญากับทางเจมิเนอร์ Here we go ข้อเสนอขั้นสุดท้ายและทุกเงื่อนไขได้รับการตอบรับตกลงสัญญาจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมิลเนอร์นั้นจะย้ายจากทาง Liverpool มาอยู่กับทางไบรตันแบบไม่มีค่าตัวและก็เป็นการเซ็นสัญญารายที่สองต่อจากทางเซาเปาโลที่ข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนเองก็ทิ้งท้ายฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวแวดวงแวดวงลูกหนังระดับ tier one ยืนยันนะว่าไบรตันเตรียมที่จะเซ็นสัญญาในการคว้าตัวเจมิเนอร์กองกลางสารพัดประโยชน์ของ Liverpool คู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังการเจรจาลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆคนครับ